สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว การใช้ ตู้ฟักไข่นะครับ อันนี้ก็สามารถ ทำใช้เองได้ครับงบ ประหยัดนะครับ ประหยัดกว่าตู้สำเร็จ ประมาณเท่าตัวนะครับ สามารถฟักไข่ได้หลายฟอง สำหรับแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น thermo switch นะครับ เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิครับ กับตัดต่อการทำงานของหลอดไฟนะครับ ปิดเปิด ตัวที่2ก็คือพัดลม คอมพิวเตอร์นะครับ 220 โวลต์นะครับ ไว้ระบายอากาศภายในนะครับ ตัวที่3ก็คือหลอดไฟ 100 วัตต์ 2 หลอดนะครับ เป็นหลอดทำความร้อนนะครับ อุปกรณ์ที่4ตัวนี้คือตัววัดความชื้นนะครับ อันนี้ ตัวหนังสือตัวใหญ่ก็คือวัดค่าความชื้นนะครับ ส่วนตัวหนังสือตัวเล็ก ก็คือวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะวัดได้ทั้งความชื้นและอุณหภูมินะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 36 นะครับ เครื่องก็เลยจะเริ่มทำงานนะครับ สวิตช์ก็จะจ่ายไฟ เข้าไป ความร้อนก็จะขึ้น เรื่อยๆนะครับ จนถึง 38 องศาแล้วก็จะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นรูระบาย ความร้อนแล้วก็รู ที่ให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับ เป็นการ ถ่ายหมุนเวียนนะครับ จะเจาะรู2ด้านนะครับ ก็ ทะแยงกันนะครับ นี่สังเกตจะเจาะทะแยงกันนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ ไว้เพิ่มความชื้น สำหรับ ให้ไข่ฟักตัวได้ดีนะครับ ถ้าความชื้นไม่ถึงเนี่ยจะทำให้ไข่ตายโคม หรือเจาะมาแล้วติดเปลือก ตัวแห้งติดเปลือกนะครับ ความร้อนไม่ถึงขาหงิกขางอก็ นี่ครับเปอร์เซ็นต์สูงจากตัว ความชื้นนะครับ ส่วนมากจะฟักเป็นตัวนะครับ แต่ จะออกไม่ได้ไก่ไม่แข็งแรงก็นี่แหละครับสำคัญสุดคือความชื้นนะครับ แต่เวลาเราใส่ให้ไปนี่ต้อง ใช้ภาชนะ ถ้าภาชนะสูงแบบนี้ก็ต้องมีอะไรปิดนะครับ ใส่ตะกร้าปิดไว้ บังไว้นะครับ เพราะไม่งั้นลูกไก่ฟักออกมาก็อาจจะจมน้ำตายครับเพราะลูกไก่ เล็กๆยังไม่แข็งแรงนะครับ สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ฟังก์ชันปรับเมนวลนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถเซตอุณหภูมิใหม่ได้นะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ มีคู่มือนะครับ ก็ใช้ง่ายครับ อุปกรณ์ ก็ หาซื้อ ได้ตามท้องตลาดนะครับ แต่ก็ สำคัญคือตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อหลายครั้งก็บางทีก็ไม่ใช่รุ่นเดิมยี่ห้อเดิมก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับฟังก์ชันมันหน่อยนะครับ ก็ต้องอาศัย เดาๆภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ ถ้าคนเรียนไฟฟ้ามาก็จะอาจจะ ปรับไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีพื้นฐานส่วนผมไม่ได้เรียนสายตรงมานะครับ ก็ต้อง เดาๆนิดนึงนะครับ หลักการง่ายๆก็มีแค่นี้ครับ ความร้อน 36 ถึง 38 องศานะครับ ควบคุมไว้ไม่ให้มัน ดิบกันเยอะ แล้วก็ความชื้นนะครับ ถ้า ใช้งานจริงนะครับ ต้องปรับให้ความชื้นได้เกิน 55% ขึ้นไปนะครับ ถึงจะโอเคนะครับ ก็ที่สำคัญก็คือความร้อนกับความชื้นนะครับ ทำให้ไข่ฟักตัวได้ดีนะครับ ก็อายุฟักไข่นะครับ นับจากวันแรกที่ฟักก็ประมาณ 21 ถึง 22 วันนะครับ ฟักเป็นตัว เมื่อเราฟักวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ก็จะเริ่มเช็คไข่นะครับ ว่ามีเชื้อหรือเปล่า ถ้าไม่มีเชื้อให้ คัดออกไม่เกินวันที่ 10 นะครับ เราเช็ควันที่ 5 ครั้งหนึ่งวันที่ 10 ครั้งหนึ่งครับ ให้โอกาส 10 วัน ถ้า 10 วันแล้วเชื้อไม่เดิน ถ้าถึงวันที่ 10 แล้วเชื้อไม่เดินส่องเชื้อไม่เห็นก็ให้ทำการเอาออกนะครับ เดี๋ยวไข่จะแตก เลอะเทอะเหม็นนะครับทำให้สกปรกนะครับ ก็อย่าเสียดายครับ เกินวันที่ 10 ถ้าส่องเชื้อไม่เห็นก็ให้รีบเอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าระเบิด ทำให้ เป็นเชื้อโรคใน ตู้ฟักไข่เราครับ เก็บล้างยากนะครับ ก็ หลักสำคัญก็ข้างต้นกล่าวไว้แล้วก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ลองทำใช้เองได้นะครับ หรือ ลอง ดู รูปแบบการ จัดวางอุปกรณ์เป็นแนวทางนะครับว่า ผมก็ต่อง่ายๆแบบไม่ค่อยรกนะครับ นี่ครับก็ ส่วนตัวนี้ก็ยกได้ครับ ตัดฝายก วางได้เลยนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรมากก็เปิด ไม่ร่วงนะครับ หรือบางคนกลัวร่วงก็ล็อกน็อตซะหน่อย ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ ข้างล่างนี่บางเจ้าก็บางท่านก็ลองทรายหรือใส่ตะกร้า เอาตะกร้าเรียงได้หลายใบนะครับ นี่ก็ฟักกล่องแค่นี้ก็ฟักได้เกือบ100 ใบแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ ลองดูครับเป็นแนวทาง สวัสดีครับ